ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนเป็นความเชื่อความศรัทธาของคนมอญคนพม่าและคนไทยที่มีต่อพระที่เขานับถือนะ <laughs> จะบอกให้วัดเจดีย์หอยปทุมธานีวัดเจดีย์หอยที่ธรรมชาติสร้าง
หนุ่มปทุมรักแท้ ไม่ขอเปลี่ยนแปลงรักแท้จากใจซื่อ
พิธีกรรมที่เราร่วมกันสร้างใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่คือข่าว
พระก็เดินมาปุ๊บแล้วก็พระก็เหยียดไปคาเจ็ดแล้วก็หายครับคุณนายคาเจ็ดพระเดินคาเหยียดคาก็ก็หายนะครับ
หลวงพ่อเวลาเขาเดินแยบลาวนี่มีความรู้สึกเจ็บไข้ป่วยปวดขา
เชื่อว่าจะหายได้ถ้าหลวงพ่อจะมาเย็บ
เป็นการสะเดาะเคราะห์ค่ะหมดโรคหมดภัย
มาวัดนี้เกือบยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ปวดขาปวดอะไรเนี่ยถ้าหลวงพ่อเหยียบไปเนี่ยจะได้หายขึ้นครับ
คนมอญทั้งหมดอ่ะเขาเชื่อใจเหยียบไปแล้วก็เขาก็หายทุกปีมีงานเหยียบหลัง
แต่การเสพข่าวเราต้องพินิจพิจารณาตึกตรองเอาเองว่ามันเป็นเช่นนั้นหรือไม่เมื่อวันขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมาบรรดาคนมอญคนพม่าและชาวไทยที่นับถือหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเจดีย์หอยอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีต่างเดินทางมาให้หลวงพ่อขึ้นเหยียบหลังตามความเชื่อนับพันๆคน
ประเพณีการเหยียบรักษาโรคมาจากหงสาวดีมาจากเมืองมอญเมืองพม่าหลวงพ่ออุตมะได้ทำพิธีสืบต่อมาโดยตลอดโยมปูเสื่อนอนลงการที่เหยียบในครั้งนี้เขาเรียกว่าเหยียบรักษาโรคต้องภาวนาว่าสัมมาปะระหังหรือพุทโธ
ขณะเดียวกันวันนั้นวัดก็มีพิธียกฉัตรขึ้นไว้เหนือเจดีย์ด้วย
จัดงานยกฉัตรเจดีย์หอยที่หน้าวัดเจดีย์หอยมีญาติโยมทั่วสารทิศเมืองไทยเดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากบวงสรวงบอกเล่าปู่หอยแม่ย่าหอยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดเจดีย์หอยยกฉัตรเจดีย์หอยที่หน้าวัด
ความเชื่ออยู่เหนือสิ่งอื่นใดสรุปไปสรุปมาสรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าพิธีกรรมเป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มซึ่งเราจะไปตัดสินว่าไม่ดีก็ไม่ได้เพราะนั่นคือพลังใจของพวกเขาที่จะลุกก้าวเดินกันต่อไปขอรับความเชื่อยังคงเดินคู่อยู่กับความเจริญสืบไป
มาเมืองปทุม ชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้มีน้ำใสๆดอกบัวไงพี่น้องของเรา อยู่ชิดเมืองหลวงไม่ห่วงที่จะสู้เขาปทุมธานีของเราถึงจะแก่เก่าแต่แกร่งเกินการ
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกคนตั้งมั่นอยู่บนความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งจักสมบูรณ์วัดเจดีย์หอยลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะ <laughs> จะบอกให้
มาเมืองปทุม ชุ่มนักน่ารักจริงใจปทุมนี้มีน้ำใสๆดอกบัวไง